มาฮอดป่าเห็ดแต่ดึกเลยจ้ะมื้อนี้พี่น้อง ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4 จ้ะ ตี 5 กว่าๆ มาฮอดแล้ว พิกัดบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริกจ้ะ มาลุ้นกันว่าสิได้เห็ดบ่มื้อนี้ มากับลูกชายกับพ่อใหญ่ชัยจ้ะ เห็ดเผิ้งดอกงามๆ จ้ะ ปะกอจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ไปต้มไปคั่วกิน เห็ดกอจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดนาแลจ้ะ
นี่ได้อยู่ไสเห็ด
นี่ในเงาใหม่
นี่
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว
ลองเกลี่ยเบิ่งมันก็มี บ่ใหญ่ เห็ดบ่ใหญ่
หมานบ่จ้า ใส่ละให้เบิ่งแหน่กะตา โอ้ คือกันนั่นละ
เอ้ย โน่นน่ะ
จัก ย่างก็บ่เห็นหุงปานใด มันครึ้ม
ว่า แต่ว่าก้มส่องอยู่นี่
หมู่ก็หลายพี่น้องมาฮอดป่า เก็บบักกอนี่แหละ หม่องสิได้กิน
มันก็สิ
มะคาเดเมียอีสาน หลายคักอยู่ แนมหาเห็ดนำพร้อม เก็บบักกอนำพร้อมจ้ะ ไผเคยกินคอมเมนต์แหน่เด้อ เบิ่งละลูก
แมคคาเดเมียอีสาน
<laughs> หมากกอจ้ะ เอาไปคั่วกิน ต้ม ต้มแล้วก็คั่วมันจั่งหอม เห็ดแดงกอใหญ่จ้ะ เฒ่าคือกัน จ้ะ เห็ดแดงกอ เฒ่าเบิดเห็ดก็ได้ ถืกฝน เว้ย
ผู้ย่อยออก
<laughs> เว้ย ฝนก็ตกเพราะฝนจ้ะ ฝนตกริน เห็ดขาวดินจ้ะ เห็ดถ่านจ้ะ เห็ดขาวดินจ้ะ เห็ดถ่านพี่น้อง เห็ดถ่านถืกฝน มาแต่บ่ทันแจ้ง เอาหม้อแบตติดหัว
ประดับกระตาไป
โอ้ เห็ดแดงใหญ่
ใช่ปะ นี่
นี่ มันต้องมีหมู่เนาะ
แม่น มันแต่ว่ามันอยู่แปนจน
เห็ดเผิ้งจ้ะ เห็ดเขียวจ้ะ แม่ค้าเพิ่นออกมาแล้วจ้ะ เตรียมสิมาขาย รถก็มาเริ่มมาจอดแล้ว ตอนนี้ 8 โมงเช้าจ้ะ มื้อนี้วันที่ 15 กันยา 2566 จ้า
โอ้โห มื้ออื่นเด้เนาะ
จ้า
มื้ออื่นไม่โต มื้ออื่น
อันนี้ขายจังไดจ้าแม่สำลี
โล 150
จุ่มๆ นี่บ่จ้า
จ้า
โอ้ โลละ 150 มาเด้อพี่น้องเด้อ มาอุดหนุนเด้อจ้า ปูนอีกกะตาหนึ่งของเพิ่นจ้ะ จักหน่อยก็สิคึกคักเนาะ ออกมาเรื่อยๆ แล้วแม่ค้า
2 โมงกว่าๆ นี่ละ
จ้ะ
เริ่มแล้วละเดี๋ยวนี้
จ้ะ
ปลาขาว
พี่น้องบ้านโนนงามโนนปลาเล่าก็มาพ้อกันอยู่พี้บาดนี้ มาไกลก็มาพ้อกันอยู่
ตาเดียวนึงหรอกพี่น้อง
นี่เบิ่งตาเพิ่น โอ้ เห็ดเผิ้งอันนี้เนาะ เห็ดเผิ้งถ้าเล็งดีๆ ก็เห็นอยู่เด้ ขาวกินขาวไปลุยต่อ สรุปแต้มจ้า ถือว่าหมานอยู่ดอกพี่น้อง ได้แต่เห็ดขาวดิน เห็ดหลังเขียว เห็ดกอแดงก็ได้อยู่ เห็ดมันเริ่มวายแล้วจ้ะ เห็ดละโงกก็ได้ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามจากคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า